สวัสดีครับ มา วันนี้จะมาเล่น Raven ต่อ ขั้น ultimate เพิ่งอัพเลย แต่อัพได้สามเวล ต้องใช้ไอ้การ์ดมันเพิ่มมาดิ เพิ่งฟาร์มมาแต่เมื่อวาน ไม่เล่นมาสองสองวันมาเล่นน้อยๆเล่นน้อยมากเลย เสียดายอยู่ ไม่ว่างทำนา มา เลเวลสิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน ไปลุยเลย สักสาม part แหละ ตัวนี้ ดูดิ ultimate เก่งแค่ไหน แค่สามเลเวล แต่มันยิงแรงอยู่นะ ต่อไปก็จะไปเล่นบาตัน ใช่ บาตัน บาตันก็เก่ง เดี๋ยวเรารอปั้นอยู่บาตัน เพิ่งเล่นสปาร์เกอร์มาสาม part นั่นแหละ โยนระเบิดใส่ไส้แตกเลย เราเราต้องเสียสละให้เพื่อน เราเปิด map ไว้ก่อน อืม magazine ลูกกระสุนเราไม่เก็บ เราเก็บ magazine พยาบาล พยาบาลสำคัญ Raven เอาไว้วิ่ง วิ่งหนี มันตายอีกแล้ว เอ้ยโห โอ้จะไม่มี อ่าโดนคืน โอ้โห โอ้ใส่นัว ใส่กันนัว โอ้ เราตายแล้วแหละ เรียบร้อย เกมแรกมาเกมเลย มาหลังมาหน้าเลย ทำอะไรไม่ได้ อืม หมวดสามสาม Raven ไม่มีป่าแต่ไม่มีป่าก็เสียเปรียบหน่อย อาศัยป่า Raven สองได้หมด เลวี่ก็น่าเล่น แต่มันการไม่พอก็เลยไม่เล่น รอปั้น ปั้นอยู่ ปั้นการ์ด กระสุนไม่เก็บ นี่แหละ หาเรื่องตายไง สัก magazine ก่อน โอ้คูณสอง เซิร์ชเลย เออเพื่อนต้องมาแน่ๆ โอ้โห เอาเข้าไปสวนสิ อืมดับหมด เพื่อนช่วยเพื่อน รออะไรไม่มีคนแล้ว ทีมมันตายหมดแล้ว ส่องหลังให้ ชอบมาหลังพวกนี้ เผลอไม่ได้เลย เอาไปไปไปเอาไป ไม่แย่งก็ได้มา ทำอะไรไม่ได้อะ หามากระซีนหาของประดับก่อน ตัวนี้ใช้ของประดับเยอะ เอา เอาส่องมาต้องการส่อง ตายหมดฐาน อือหือ โอเค ตาแรกก็โอเคแล้ว ไม่ดิตาสอง โอ้ข้างบนหน้าฟาร์มง่ายอยู่ สองชั่วโมง ไม่ว่างเลย ก็เลยไม่ได้ปั้นเลย โคตรเซ็งเลย ทำนาอยู่ช่วงทำนาช่วงนี้ ผมลงก็อีกน่าจะนั่นแหละ หกเจ็ดวัน กิว กิวรัสเซียลงไปก่อนเราไม่มีกิว ต้องอาศัยเขา อืม โอ้ยสิบหกวิ หรือว่าสิบห้าวิ โอ้ยเพิ่มมาเยอะอยู่นะร้อยกว่า ร้อยสามสิบกว่ากว่า จากพันห้ามั้ง ขั้นมิติกพันห้า เอาไหมนี่ นี่นี่ต้องใช้นะ ยิงไกลอ่ะ หืมให้ชิบหายแล้ว มีคนแน่นอน เอ้า เพื่อนไปไหนอ่ะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยคนมา โอ้โห หืม มาอย่างงี้ นี่แหละ ถ้าเราเปิดก่อนมันจะมาลุมเรา ก็เซ็งเลย ทำอะไรไม่ได้ โดนลุม มันไม่เหมือนพวกไอ้สปาร์เกอร์ไง สปาร์เกอร์มันโยนระเบิดใส่เลย วิ่งเข้ามา ต้องโผล่หัวหรอก โยนใส่เลยระเบิดอ่ะ แต่ไม่รู้ตำแหน่งไง เดี๋ยวข้อเสียเปรียบ ต้องมีลาเวนต้องมีสปาร์เกอร์ด้วย ให้ลาเวนเปิดตำแหน่งแล้วโยนระเบิดไป ถ้าเล่นเป็นทีมสามมีไวท์แชทนั่นแหละสบาย แต่ไม่มี voice chat ไง ถ้าสุ่มไปอะ สามสามแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนมี voice chat ของโอ้โหเสียงมา อืมจะแข่งเหรอ อ๋อโดนยิง อือหือ โดนใส่ยับเลย ไม่มีใคร ไป ขึ้นเหนือดีกว่า โอ้โห มีคนมีคน โอ้ชนะ ขาดคนนึง ชุบเลย เอ้าโดนหลอย ระวังนะเพื่อน มันอยู่นี่ โถไปดวลกับปืนกล ก็แย่ดิ ช่วงนี้กำลังปั้นปั้นโบอยู่ เรียกโบปะถ้าจำไม่ผิดนะ L L B L O T น่าใช่มั้ง เดี๋ยวต้องไป Google Translate แล้ว ต่อไปก็ตัวนี้รอปั้นอยู่ยังไม่ครบเลย เกียร์ก็ยังไม่สุดเลย เกียร์อัพไม่สุดสักทางเลย รออัพเกียร์อยู่มันหา หาเฟืองยาก สงสัยต้องจัดนี่แล้วมั้งเพราะมันจะปลด อี พี สามแล้วอีกวันกว่า ต้องจัดแล้วมั้งเนี่ย ไป โอ้ย เมื่อวานเล่นเล่นสามชั่วโมงเองมั้งปกติเล่นเกือบทั้งวัน นั่งฟาร์มนั่งแข่งแต้มเก็บแต้มกับเขาอะ ขนาดไม่เติมคูณสอง แต่ก็แต่ก็ชนะบางอันนั่นแหละบางเพราะส่วนมากไอ้พวกเติมมันไม่เล่นลูกลูกซองกันไง มันเล่นพวกสปาร์เกอร์พวกไอ้นั่นอะ มันไม่เล่นกัน ขอ magazine หน่อย เฮ้ยอย่าเอาดิ ลูกซองสองนัดก็ใช้ไปสองนัดดิ เสิร์ชเลยเอ้า ใครตายบนรถไฟวะ ไป ใส่เขาเลย ให้มาตายบนรถไฟวะเนี่ยเอ้า โชว์โง่อีกแล้ว ใครสักคนหนึ่งอ่ะ กันด้วยแล้วกัน รถไฟมายัง กดรถไฟรถไฟมามากเลย ขอเกาะหน่อย เอ้ยรถไฟ เดี๋ยวเจอรถไฟที่รักก็ไม่ใช่นะ มาซอกนี้ไหม โอ้โดนใส่ซะงั้น ชุบทันไหมเพื่อน ทันทันทัน เอ้าไม่ชุบกูว่ะ โอ้โห เดี๋ยวแล้วจะตายชนะแล้ว โอ้โหทิ้งไปเลย มันไม่มีค่าเลย อันนี้ไม่น่าแข่งเขาได้มั้ง หรือได้ โอ้โหสองพันห้า ไม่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 ต้องมานั่นมานี่เลย ฟาร์มง่ายอยู่ แต่ฟาร์มเฟืองยาก เฟืองอัพของอะของสำคัญ ช่วยเก่งขึ้นเลย แต่ฟาร์มไม่ได้ช่วงนี้ อืมเห็น magazine magazine ก่อน อืม reload อย่างไว นี่แหละข้อดีถ้าเป็นลูกซองนะวิ่งยิงเลย แต่ต้อง damage โหดกว่านี้ นั่นไง หาลูกกระสุน หาเพื่อนก่อน เฮ้ยรถไฟเอ้า มาตอนไหนวะเนี่ย อืมดับช่วยหน่อยเร็ว รถไฟไม่มาง่ายหรอกต้องหาเกาะใหม่ ถอยเลย อันตรายชิบหายรถไฟนี่ ตอนเล่นมาเล่นแรกๆนะโอ้โหรถไฟชนชิบหายเลย งงด่าน มีใครไหม ไม่มี เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนี้มันตัน ไปป่านู้นดีกว่า มีมะ เอ้า ตายหมดเลย โอเค ว่าอันนี้น่าจะสู้เขาได้อยู่วันแรกเนี่ย ถ้าเล่นตลอดสามชั่วโมงอะนะ อีกสี่วันก็หมดแล้ว รอรอบใหม่ถึงจะเติม เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกมา ต้องรับของก่อน อีกแปดชั่วโมงหมด หมดห้าห้าสุ่มด้วย หมดวางระเบิดก็ดี ฟาร์มง่าย ฟาร์มไอ้วินง่าย หมดวางระเบิดเจอแต่บอท บอทแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย คนอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีสองคนอ่ะ ในสิบคนอ่ะ ส่วนมาก บางทีก็เจอสิบสิบ เจอห้าห้าน่ะ เจอสิบคนก็มีบอทอ่ะ อืม ตัวนักหนู ตัวโกงอะยิงชาร์จยิงเอา โคตรโกงเลย เอาไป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 ให้ให้ให้ ข้างหลังมี บนเลยเกาะ ไม่เกาะชาร์จได้มันจะเมาดิ โห คน คนที่ชาร์จเกาะได้ต้องให้เพื่อนนะ โอ้โห เห็นอย่างนี้ โลภ โลภ โลภบังตา เฮ้ย เฮ้ย มาหลายทางเกิน ชุบให้ ชุบให้ อืม ตายหมด เฮ้ย ด้านหลังเข้า เฮ้ย เกาะกู อืม อืม เกือบดับ นี่นักนูช่วยไว้ นี่มันเก่งนะ มันช้าจริงอ่ะ ยิงแรงมากเลย ตัวแท้งโหดดับ เกาะเป็นตั้งสามพัน เลือดแบบ โอ้โห สุดยอดเลย สองพันห้านะ ยิงดับเฉยเลย นัดเดียวหาย แต่ต้อง แต่ต้องเติมแพงหน่อย เอาอะไรไม่ ตรงนี้แหละ เซิร์ชก่อน ไปเจอศัตรู อืม คูณสอง สปาร์เกอร์ฝึกเล่นตั้งนานกว่าจะคล่อง เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โดนลุม เอ้าเพื่อนโดนหลังเหรอ จะตายหมดแล้วเนี่ย เข้าไปดิ เข้าไปดิ มันชุบแล้วเนี่ย โอกาสดี เดินวนเลยคนนึงอ่ะ เดินหนีก่อน หืม ดับอนาถ คิดมาเล่นเดินย่องกับพี่เหรอ ไม่ได้กินหรอก เฮ้ย ไม่มีเกาะด้วย เราเสียเปรียบสุดๆ โอ้ เห็นไหมเพื่อนนี่ สองตัวเลย ตัวนี้ก็มี ระวัง หืม ชนะใส หนึ่งหนึ่งกับมันไม่ได้หรอกไอตัวนี้ ยิงเก่งชิบหาย ดูดิ ที่หนึ่งได้ไหม โอ้หมื่นกว่า น่าจะทันอยู่ น่าจะทัน เพราะคนเล่นหมื่นกว่ามันก็เลิกเล่นแล้ว ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกสายเติมอ่ะ มันฟาร์มแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อือหือ อัพได้ไม่โดน มันอัพไม่ได้ สี่ร้อยเลยเหรอ ammo คูณสองเลเวลเจ็ดก็ auto reload model อันนี้ดี หืม ยังไม่ครบอีก ช่วงนี้ชนะบ่อยนะเนี่ย แต่ดวลบวชมันจะปวดหัวลาเวน มันก็ยากอยู่ลาเวนอ่ะ แต่ถ้ามาเจอพวกด่านป่าหรือด่านวงกลม อาศัยเข้าที่หลังเอา ดวลสุดท้ายกับพวกตัวใหญ่อ่ะ นั่นแหละ อาศัยสเต็ปเอา ฝึกไปด้วย เล่นไปด้วย เอาเกาะก่อนแล้วกัน เกาะสำคัญ ใครเอาอะไรก็ช่างเกาะมาก่อน เอามันก่อนแล้วกัน อืม เพื่อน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 ช่วยหน่อย มันมาเนี่ย เออ ตายหมด เพื่อนไม่ได้ยินเราหรอก อาศัยกระแสจิตเอาเฮ้ยหลังเข้าอ่ะ อย่า เพื่อน ส่องไว้ส่องไว้ ไปแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยิงมันเออแหละดับชุบหน่อยชุบหน่อย เออยิงเพื่อนยิงไปก่อนชุบหน่อยเร็ว เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งหิวชุบกูก่อน เอ้าไม่ชุบกูล่ะ อีควายเอ้ย มันจะไหวปะเนี่ย ไม่ชุบกูอ่ะ โห อุ้ยไหวเฉยเลย แม่งเซียนเฉยเลย ใส่กูหัวร้อนเองแหละ ทันไหมน่าทันนะ ทันทันทัน มันเลิกไปแล้วพวกนั้นอะ เลิกเล่นไปแล้ว โอ้ขอร้องได้ลาเวนเถอะ การหายากตัวจะไม่อยากได้เสียกได้ไง เราเมนลาเวนอยู่แล้ว ที่จริงก็มีอีกตัวหนึ่งแหละแต่ไม่ได้ปั้นมันหาการ์ดยากเกิน ต่อมาก็ได้มาสามตัวมั้งเปิดกล่อง เอากล่องก่อนเลยมันเปราะบางเหลือเกิน มันก็มีตัวเล็กตัวถึกอยู่แหละ บางตัวก็เปิดโล่ได้บางตัวก็ วิ่งเร็วบางตัวก็โอ้โหสุดยอดเลยโยนระเบิด ตัวนักหน่วยอีพิกสุดแล้วตอนเนี้ย เก่งกว่าตัวไอ้ปืนสายฟ้าอีก เขาเรียกว่าหลอย หลอยก่อน หลอยเลยเข้าไปเลยเพื่อน เออหลังเข้า อ้าวชนะเฉยเลย อะไรวะ ไปเจอกัน part หน้าเลยเดี๋ยวเล่นต่อ